สวัสดีค่ะเพื่อนๆเด็กเก่งและดีทั่วโลกทุกๆคน กลับมาพบกับกีวีอีกครั้งในช่วง Happy เวทีธรรม ช่วงเวลาธรรมะดีๆที่นำฝากเพื่อนๆทุกๆคน เพื่อเป็นข้อคิดในการดำเนินชีวิตให้มีแต่ความสุขค่ะ เพื่อนๆคะ ในช่วงเข้าพรรษาที่ผ่านมา มีโครงการบวชพระหนึ่งแสนรูปเข้าพรรษา ใครที่มีส่วนร่วมด้วยช่วยกันในโครงการดีๆแบบนี้ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ คนที่ได้บวชถือว่าเป็นผู้ที่มีบุญมากเลยล่ะค่ะ วันนี้กีวีก็ขอนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการบวชให้อินเทกับเทศกาลดีกว่าค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ก็ต้องติดตามตอนนี้เลยค่ะ เรื่องราวก็มีอยู่ว่า ครั้งหนึ่งมีพญานาคชื่อสังคปาละ อาศัยอยู่หน้าพิภพ วันหนึ่งเกิดความรู้สึกว่าตนเป็นสัตว์เดรัจฉาน วันหนึ่งวันหนึ่งก็อาศัยแต่บุญเก่าไปใช้ วันวันจะหาบุญใหม่ได้จากที่ใด ในเมื่อไม่ได้เป็นมนุษย์จึงคิดว่าการรักษาศีลนั่นแหละเป็นสิ่งที่ทำให้ได้บุญอัตภาพนี้ แต่การรักษาศีลของพญานาคก็มีอุปสรรค เพราะว่านางนาคมานุกามักจะแวะเวียนมาหา ทำให้ศีลที่รักษาอยู่ต้องขาดเสมอ จึงตัดสินใจหนีขึ้นไปถือศีลบนโลกมนุษย์ แม้จะรู้ว่าในเมืองมนุษย์นั้นน่ากลัวและอันตรายเพียงใด ด้วยความคิดที่อยากจะหาบุญใส่ตัว จึงตัดสินใจเดินทางไปยังโลกมนุษย์ เมื่อไปถึงแล้วก็สมาทานศีลว่า แม้จะมีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้น ก็จะไม่ยอมละเมิดศีลเด็ดขาด จากนั้นก็นอนขดอยู่บนจอมปลวกที่ริมฝั่งแม่น้ำนั่นเอง วันหนึ่งมีชาวบ้านเข้าป่ามาล่าสัตว์ เมื่อได้เห็นพญานาคก็พากันดีใจ ช่วยกันกระชากหางพญานาคลงดิน ใช้หวายดำมีหนามทิ่มแทงไปตามตัวแปดแห่ง และพากันลากพญานาคไปตามพื้น ทำให้หัวของพญานาคต้องถูไปกับพื้นจนเลือดออก ในขณะนั้นมีเศรษฐีคนหนึ่งนั่งเกวียนผ่านมา เมื่อได้เห็นพญานาคก็รู้สึกสงสาร จึงนำทองแท่ง โค ผ้านุ่ง ผ้าห่ม และเครื่องประดับทั้งหลาย มอบให้แก่ชาวบ้าน เพื่อเป็นค่าไถ่ตัวพญานาค และขอให้นำพญานาคกลับไปปล่อยลงแม่น้ำ เพื่อกลับคืนสู่หน้าพิภพดังเดิม พญานาคได้เชิญท่านเศรษฐีลงไปในหน้าพิภพ และเลี้ยงดูอย่างดีด้วยกามคุณมากมายถึงหนึ่งปีเต็ม จนท่านเศรษฐีเริ่มมีความรู้สึกเบื่อหน่าย จึงกล่าวว่า กามคุณนี้ช่างน่าเบื่อเหลือประมาณ จึงขอให้พญานาคนำตัวกลับส่งยังโลกมนุษย์ จากนั้นก็ได้ออกบวชและเที่ยวจาริกไปจนถึงตัวเมือง พระเจ้าพาราณสีทอดพระเนตรเห็นก็ทรงเลื่อมใส ได้นิมนต์มาถวายภัตตาหาร และถามถึงการสละทรัพย์เพื่อออกบวช ฤาษีตอบว่าตนได้ช่วยพญานาคไว้ และเพื่อเป็นการตอบแทน พญานาคได้พาอยู่ในนาคพิภพ ได้รับการปฏิบัติบำรุงเสวยรสทิพย์อยู่ถึงหนึ่งปีเต็ม ก็รู้สึกเบื่อหน่าย และทราบมาว่าสมบัติของพญานาคนั้นได้มาด้วยบุญ ที่ยอมถูกชาวบ้านทรมานก็เพราะกลัวศีลขาด ได้เห็นตัวอย่างดังนี้ จึงใคร่ขอบรรพชาด้วยศรัทธา เมื่อพระราชาได้ฟังก็เกิดความคิดว่า แต่นี้ไปจะหมั่นทำบุญบำเพ็ญทานตลอดชีวิต พระฤาษีก็มุ่งบำเพ็ญสมณะจนได้ฌานไปบังเกิดในพรหมโลก ส่วนพญานาคก็หมั่นรักษาอุโบสถศีลไม่เคยขาดเลยจนตลอดชีวิต จากเรื่องที่เพื่อนๆได้ฟังกันไปแล้วจะเห็นได้ว่า พญานาคยอมสละการอรื่นรมย์เพื่อมาชื่นชมในศีล มีศีลเป็นเกราะของชีวิต ผู้ที่รักษาศีลย่อมมีใจใสสะอาดบริสุทธิ์ สมาธิตั้งมั่นได้ง่าย เพราะจิตไม่มัวหมองสกปรก นิสัยรักมั่นในศีล หวงแหนความดี กลัวบาป ยอมตายได้แต่ไม่ยอมเสียศีล และการข่มใจไม่ให้โกรธ ทั้งหมดนี้นับเป็นวิถีแห่งนักสร้างบารมีตัวจริงค่ะ และกลับมาพบกับกีวีช่วงธรรมะดีๆได้ในครั้งต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ